มาสมัครเป็นตัวขับ
มาสมัครเป็นตัวขับครับ
ได้ครับ
นี่วันนี้ผมมาสมัครเป็นตัวขับเว้ยดูดิว่าจะโดนเด็กแดกหรือเปล่า
เอ๊ะ
เต็มคาราเบล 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 เต็มคาราเบล
เยอะดิ
เขาบอกว่าขี่กันอย่างเป็นระเบียบครับไม่แว้น
ปิดให้แว้นอ่ะปิดให้แว้นเลยอ่ะ ปิดให้แว้นเลยอ่ะ
แว้นเลยไม่ต้องแว้นข้างนอกครับ
แว้นข้างนอก
ข้างในเลยครับ
เออ
เป็นระเบียบครับทุกคน ขี่อย่างเป็นระเบียบทุกคน ยอดนะ ยอดนะ โอ้ แว้นกันชิบหายเลย
เสียดาย
ข้างนี้ ข้างนอก
เออ
A few moments later.
มาสมัครเป็นตัวขับ
ครับ มาสมัครเป็นตัวขับครับ
ได้ครับ
นี่วันนี้ผมมาสมัครเป็นตัวขับเว้ยดูดิว่าจะโดนเด็กแดกหรือเปล่า ผมว่าน่าจะโดนเด็กแดกว่ะพี่เอาจริงๆเลยนะ
เด็กมันเกิดก็ต้องให้เกิด
เฮ้ย
ไหนคนไหนขับน่ะ
นี่
ไหนมานี่มานี่มา
ที่สี่ เฮ้ยที่หนึ่งเลยว่ะ
ไหนใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่ง แบงค์ลองนั่งดิแบงค์ลองนั่งดิ
เฮ้ยไม่เหมาะว่ะไอ้สัตว์ ไม่เสียวจัดเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยได้นะ
โอ้เอาเรื่องจัดอะ
เอาเรื่องนะ
ฮะ เอาเรื่องจัดเลยดูเนี่ย
ใครขับครับคันนี้ใครขับใครขับหุยผู้หญิงขับด้วย
ว่า ท่านไหนให้ขับ
สองคนนะครับเนี่ย
โอ้
สองคนได้ที่เท่าไหร่มั้งครับ
ได้ที่หนึ่งคนละรุ่น
อ๋อที่หนึ่งคนละรุ่น หนูอายุเท่าไหร่ล่ะครับไหนมานี่ดิมาใกล้เขินอะไรเนี่ย ไหนหนูเขินไอ้หนูอายุเท่าไหร่ครับ
9
อายุ9 ขวบหนูหนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักแค่ 27
นี่
น้ำหนัก27โอ้โห
มึงหนักเท่าไหร่
ตอนนี้หนัก34
ลดเลยเดี๋ยวไปแข่งกับน้องมัน
ไม่อันนี้เขาชั่งน้ำหนักเขารวม
45
รถรวมคนรวมรถ 45 โล
เออ
อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นไซส์อะไรพี่
49
49กระจูเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
ไม่โยก
ใส่ ออกเทนเลยเหรอพี่ ถามจริง
ไม่โยกอ่ะ
เอา stand มากับแจ็ค
กิน
อ๋ออันนี้มากี่คันพี่
เป็นไง
5
5 คันอ๋ออันนี้อู่ชื่ออะไรพี่
อันนี้จริงจังนะแบงค์ไม่เล่นนะดูเขาทำจริงจังนะ
ใช่อันนี้อู่ชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่เถิงครับ
ผู้ใหญ่ถึงอยู่
ชาเชิงเทราครับ
ชังเซา
ครับแปดริ้ว
อ๋อแปดริ้วอ๋อ
เอา บ้านเดียวกัน
อันนี้คืออะไรอะ
เชือกกระตุกครับ
ฮะ
สตาร์ทไงสตาร์ทไง
ตาร์ท
ระวังแป๊บนึงเติมน้ำมันก่อน
ถอยมาถอยมาแบงค์วางเชือกกัน
อ๋อเป็นเครื่องแม่งเฟี้ยวดีว่ะแม่งเท่ดีว่ะ
เอาเรื่องนะ เหมือน academy ตัวขับอ่ะ เหมือนนักหาเป็นหาตัวขับอ่ะ
ใช่
อันนี้อ่ะ
อ๋อเขาจำกัดแค่ลูก49อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องมันเป็นบล็อก 49 ซีซีครับลูก open
อ๋อ
อ๋อลูก open
เพื่อน
แข้งห้ามพอก
ก็คือแบบ อ๋อ
open ลูกใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่มาแต่ต้องเป็นแข้งเดิมมีรหัส
อ๋อใส่ได้เท่าไหร่
49 ซีซี
อีกหน่อยแข็งสิ
อ๋อ
เฮ้ยไม่
ได้ไหม ได้ไหม
น่าจะหนักไปหน่อย
ดัก30นิดๆ30นิดๆ
ได้อยู่
30นิดๆ30นิด
30นิด
เฮ้ย แม่งแรงด้วยวะเนาะ แม่งแรงด้วยว่ะ
ดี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 
โอ้ แรงแรงอันนี้เขาแข่ง100 เมตรป่ะ
ครับ
แข่ง100 เมตรเหรอ อุ้ยแต่แม่งแรงพวกช่วงต้นเนี่ยต้นไม่จัดหรอกพวกเดินกลางอะกลางโอ้โหกลางแม่งเสียงหายเลยอะเสียงเดียว เลยอะ
เขาบอกว่ามึงหนักไปหน่อย
เออว่ะ
<laughs> ไม่ได้น้ำหนักนี้มาไง
ช่างรวมรถ ช่างรวมรถเท่าไหร่นะ
45 โล
45 โลอ๋อ
แล้วมีแข่งอีกที่ไหนครับเนี่ย
ไปสนามพนมครับ
สนามพนมอ๋อ
แล้วใครใช่ ผมถามหน่อยใครเป็นผู้บุกเบิกอะไอ้รถพวกเนี้ย
เดี๋ยวมันแข่งกันท้องนาแข่งกันซาเล้ง
อ๋อแข่งซาเล้งท้องนาก็เลยแบบมาแข่งทางตรงก็เหมือนว่าฝึกเด็กด้วยไง ฝึกเด็กแล้วก็มานี้พอดีเลย
ข้อแข็งเดี๋ยวก็เป็น
แต่ขี่เก่งนะเนี่ย ตัวเล็กเลยอะ
ยังกระโดดนอนอะ
เห็นแล้วครับ อันเนี้ยเขาชื่อเหยินปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห เขาจะมือหน่อยรู้เรื่องเนี่ยเขาว่าเรียกเหยินโดดนอนอ่ะ เหลือจะเชื่อ
เอาวัวมาขายครับ
วัวมาหลอกขายเขา สวัสดีพี่ยัง
ครับ
เดี๋ยว
ขายบอสผมไม่ได้อะ
แม่บอสผมทำคลิปเลยทำคลิปเลย บอสมึงไม่เหรอไปดิทำคลิปดิ ไปฝากทำคลิปคนนี้
ทำไปแล้ว ทำไปแล้ว
หลังเส้นเหลืองเลยครับแนวเส้นเหลืองครับ
<laughs>